อันนี้เอาจอง
เออ
ไงแตะไงว่า
ก็เดี๋ยวถ้า ถ้าเขารอบต่อไปจะต้องพ่นหัวเป็นสีทองเหมือนน้องอเล็กซานดราตัวแต่ละเออ
เอ อวันนี้เปิดโหมเป็นสีเป็นสีนะเจ้า เนี่ยไปลืมเอาไปคืนการ์ดเปิดตัวนะเจ้าหลังประกวดเซต
เจ้า
เออเอาแหละ
คำเตือนห้ามการจ้องขี่รถมอเตอร์ไซค์เพราะสิบล้อจะเอาลมหลวงไปกินได้
หูบลมหูบ
เออลมหลวงปัดใส่
เออ
สวัสดีเจ้าหมายเลขห้าสิบน้องพงษ์นภัสรานันยศิริสกุลเจ้าจื่อเล่นจื่อน้องโจลี่นะเจ้าวันนี้น้องก็แปลงมาเป็นน้องโบสุภาพรฤทธิพฤกษ์เจ้านางสาวเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะเจ้ามีอยู่สามอย่างตัวกันนะเจ้าตีน้องเปิงใจแล้วก็ฮักน้องโบเป็นที่สุดเจ้าอย่างตีหนึ่งน้องโบมีความใฝ่ฝันและก็มีความฝันอย่างเดียวกับน้องเจ้านั่นก็คือการเป็นคุณครูภาษาไทยเจ้าซึ่งปัจจุบันน้องก็รับราชการครูภาษาไทยที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเจ้า อย่างที่สองน้องโบเป็นนางสาวเจียงใหม่ที่มีสีผิวน้ำผึ้งนะเจ้ามีบุคลิกมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นมีความมุ่งมั่นตั้งใจและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจนไปคว้าเอารางวัลรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ประจำปี สองพัน สิบเจ็ด เข้ามาครอบครองได้เจ้าและนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจนะเจ้าฮือน้องมายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้เจ้าอย่างที่สามนะเจ้าทุกคนในที่นี่นะเจ้าหรือว่าทุกคนทั่วประเทศนะเจ้าก็จะรู้ว่าน้องโบชอบออกงานด้วยทรงผมรวบตึงนะเจ้าแต่จริงๆแล้วถ้าใครได้ดูการประกวดในปีนั้นนะเจ้าน้องโบทำทรงผมฟ้าลาทรงนี้สวมชุดไทยล้านนาแขนกระบอกนะเจ้าชุดนี้เลยเจ้า ในการประกวดในในรอบนั้นนะเจ้าจนทำให้น้องโบชนะใจกรรมการเจ้าแล้วก็คว้าเอาไปหลายสายเลยนะเจ้าและสิ่งสำคัญก็คือในปีนั้นเป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่เข้าของเขาเสด็จสวรรคตเจ้าซึ่งก็เป็นการไว้อาลัยให้พระองค์ท่านด้วยเจ้านี่ก็คือสิ่งที่น้องโจตราตรึงในหัวใจตลอดมาเจ้าสุดท้ายนี้น้องโจขอฝากไว้ว่าน้องโบมีบ้านน้องโบมีรถแต่วันนี้น้องไข่ได้มงน้องโบจะมาเอามงเจ้าแต่ถ้าน้องโบได้มงในวันนี้น้องโคขอติดโควิดแทนกุคนที่มาดูงานในวันนี้เจ้าขอบคุณจ้านักเจ้า
สาธุ
ขอบคุณเจ้าไข่ต้มหมูขอให้ถูกหวยเจ้าขอบคุณเจ้า
สาธุ ขอบคุณเจ้าขอให้ความฝันเป็นจริงนะเจ้าโควิดจะได้หายจากอันโลกนี้ไปน้องโบจะเป็นคนเดียวสาธุ น้องโบอัดโจกก๊อปปี้นะเจ้าน้องโบต่อแต่ยังยิ้มอยู่ ผ่านไปแล้วทำหนึ่งคนนะเจ้า โบพร้อมกับจ้องหลวงแต่กี้โบพร้อมกับโบใหญ่ เปิ้นบอกว่าถ้าเปิ้นได้ตำแหน่ง